หาวเขาบ่มีคำสิลงเขาคันเขียวคือเขาคันนี่มันเขาตีเขาเห็นไหม
แม่น แม่นมันก็เป็นเรื่องธรรมดา
เออเขา กัดกันตอนนั้นเหรอ
อันนี้คือกวนกันบ่นี่แม่นี่
อืมอันนี้คือหยอกไง
หยอกกัน
อันหยอก
เงียกันหยอกกันเล่นนะเล่นกัน
นี่คือนอนหยอกหยอกกัน เวลากิน
อันหยอกบ่ว่าแต่ว่า
กินด้วยกันก็จะนอน
คันผู้หนึ่งตอบโต้นี่สิคันแข้วเนาะ
อืม
แฝดสามค่ะ
สาม
<laughs>
83จ้า
หันหน้าไปทางเดียวกันได้ไหมเนาะ
<chuckles>
นมมาอีกขวดนึง
อืม
หนึ่ง
อืมพุ่นน่ะ แต่น้อยก็บีบกัน
สองโอ้ยเอาขาลงไปแน่อย่าไปเคี้ยวหูก็หลาย เออเออพลิกหนีลูกพลิกหนีเออ
อืม อื ม <chuckles>
พี่หนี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 
แฝดสี่
84นี่บาท
อ้าวซี่มา อันจะไหนมาเสียวซี่เทียเดียวมันแล้วพะนะเนาะโอ้ยขี่พร้อมกันซี่เทียแพมเพิร์ดกับเทียละซี่ผืน นมกับเทียละซี่กล่อง
แม่แม่อีหยังกับพี่เลี้ยงสี่คน
เออ พี่เลี้ยงแปดเด้จังสิถือ
จักสิเอาเงินมาสิได้เลี้ยงแล้วบัดนี้
นั่นก็หาอยู่ซุมื้อนั่นล่ะ
ยังว่า
ซุมื้อก็บ่พอ สิ
อันนะ
พี่เลี้ยงแปดลูกสี่แบบนั้น
โอ้ยแม่ก็หลอกแลนอยู่เทิงหลังคาหลังนั้นก็ลดก็ลดก็ลด
งงงงงงจักโมงแล้วค่ะ